ฟุตบอลโลกในกลุ่ม D ประกอบไปด้วย ฝรั่งเศสครับ จากโซนยุโรปและก็เป็นแชมป์เก่าด้วยครับ ออสเตรเลียตัวแทนจากเอเชีย ผ่านเพลย์ออฟมาได้อย่างฉิวเฉียด เดนมาร์กจากโซนยุโรป และก็ตูนิเซียครับ ตัวแทนจากแอฟริกาใต้ ฝรั่งเศสน่าจะดูดีที่สุดในกลุ่มเพราะมีดาราอย่างเอ็มบัปเป้ ออสเตรเลีย เดนมาร์ก ตูนิเซียต้องแย่งกันเข้ารอบในฐานะอันดับสอง แต่มองไปที่เดนมาร์กกับตูนิเซียครับ ส่วนออสเตรเลียต้องมาลุ้นดูลุ้นชมกันครับ แต่มาจากเอเชีย ขอให้ประสบผลสำเร็จ